ขยับน้ำซ้ายไป ไงโดน โดนใส่สวยด้วยเป็นไง เป็นไงยักษ์ยาง หาตีปลาช่อนนาครับผม ซัดเข้าไปเต็มปากเต็มคำเลย นี่ ฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับเนี่ยครับอ้วนตับเลยตีไม่กี่ไม้ยังซัดเลยออกมาเย็นๆครับออกมาหาตีปลานาตามแถวบ้านครับปลามันชอบอยู่ข้างตลิ่งเงี้ย มันไม่ค่อยอยู่ตามน้ำลึกหรอกหาปลาช่อนต้าหาตาตามข้างทางแล้วก็น้ำตื้นๆครับโอเคเลยยักษ์ยางเต็มปากเลยดูดิ เต็มปากก็เยอะเลยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม สุดยอดมากครับ